นะครับเสร็จแล้วครับ ใส่ไหมครับ ใส่มันป่ะครับ ใส่มันใส่มันก่อน
ไป
รอแป๊บนึงเย็นดับแล้ว
โอเคมองกล้องมองกล้องตุ๋ยโอเค มีนกบักคลิปด้วยเหรอ
มา
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวมา
สวยงาม
ได้เลยได้เลย ดีเลยก่อน มาแต่เจ๊หลีด้วยกันเยินเยินไปด้วยกัน
โอเคได้ค่ะ
เอามองกล้องเลยครับมองกล้องครับหนึ่งสองสามโอเคครับ
กล้องตู่ครับ1 2 3โอเค
ได้ต้องจะนั่งเลยเขียน
มาอีกป่ะมาเหม่งเหม่ง
อ่ะว่านัง
ฟังแล้วฟัง
ที่มันจะละลายอ่ะ
ละลายนะบอลนะ
เฮงเฮง
เอาไว้ให้
ไม่ดึงออกมาเดี๋ยวพี่จบดึงออกมา
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง
ปล่อยธรรมชาติปล่อยธรรมชาติเลย ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติ ให้มันลุกได้ไม่ได้
นี่ปล่อยมือก่อนดิเอามือออกก่อนดิ
โอเคเลย
จับมา
มาเลย
นกจุดเป็นพิธีอ่ะ
มันโดนทั้งหมด ระวังระวังครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวนะครับ ให้แก
ไม่เป็นไรวาง
ค่อยวางไปไอ้นี่วางนั่นน่ะ
อันนี้ขอวาง
วางนั่นน่ะ
วางหน้าโอ๊ย